นี่คือวิธีการ ที่เราใช้ได้ประโยชน์ได้จริงนะครับ เรียบร้อยเราก็เก็บอุปกรณ์ของเราให้เรียบร้อย นี่นะครับ ง่ายๆที่บ้าน ที่เราใช้ สิ่งที่มีอยู่รอบตัว ครับเราก็ มาใช้ส่วนใบไม้ใบหญ้าก็มาเพิ่มเติมได้ ครับ ครับ นี่ครับเพื่อนๆ เอาไว้ นี่คือวิธีการง่ายๆผมทำงานไปด้วยผมเก็บไปด้วยนะครับอาจจะกล้องอาจจะสั่นหน่อยเพื่อนๆ ก็ไม่ได้ยากอะไร เป็นชีวิตที่เราจะต้อง เนี่ยคนที่ชอบต้นไม้คนที่ชอบใบหญ้า คนที่ชอบการตกแต่งสวนต้นไม้อะไรเงี้ย ก็จะไม่แตกต่างอะไรจากผมนักนะฮะ เห็นไหมครับเพื่อนๆเรียบร้อย ทำเองได้ง่ายๆครับเพราะว่า แปลงผักแปลงหญ้า ในชุมชนเมืองเนี่ยมันหาแทบจะไม่มี เราก็มีที่นิดเดียว แต่เราก็ต้อง ใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะอันนี้ก็เรียบร้อย เห็นไหมครับเพื่อนๆส่วนต้น มะม่วง ของบ้านคนงามนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ก็ได้กินบ้าง เห็นไหมเพื่อน ครับ นี่ฮะ ครับเพื่อนๆเช้านี้ก็มันบรรยากาศดีครับ พอดีว่าวันนี้จะมีภารกิจทั้งวัน ก็เลยมาทักทายเพื่อนๆก่อนเผื่อบางทีอาจจะ ไม่ได้จับโทรศัพท์เลยนะครับก็เลย นี่นะครับเพื่อนๆบรรยากาศที่บ้านคนงามเช้านี้นะครับ ก็ขอส่งความสุขความสวัสดีกับเพื่อนๆทุกคน ลูกๆหลานๆญาติมิตรนะครับลูกศิษย์ลูกหาเพื่อนฝูงนะครับ จะได้ชื่นใจนะครับ เอาเป็นว่าเช้านี้แค่นี้ก่อนนะครับ ผม เพื่อนๆเห็นไหมครับสวัสดีนะครับ